ขยับไปไม้ละร้อยไปต่อครับ สวยครับ อู้สวยครับ แบบนี้ก็ปิดคลิปไปเลยนะฮะแตกมาชุดนี้นะครับชุดเดียวนะฮะ คูณห้าครั้งอีกแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับมาดูรางวัลรวมกันครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับมากับเกมนะครับ Mahjong Ways สองนะครับวันนี้มารับชมกันนะว่า Mahjong Ways สองจะเป็นไงบ้างนะครับ มันจะมาดีนะครับหรือจะไม่มานะครับ มีทุนสองร้อยนะครับเพิ่งเติมตังเข้าไปในระบบนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างครับ เริ่มกันเลยครับที่ไม้แรก สวยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาก่อนครับ เข้ามาแบบนี้ครับเพิ่มไปกันหน่อย เข้ามาแบบต่อเนื่องครับเข้ามาดีครับ สามร้อยห้าหกครับเข้ามาอีกแล้ว เพิ่มเบ็ดหน่อยกันไปเอามาได้หลายป่ะ ตัวแดงมา วายตรงกลางครับได้ใช้ครับสวยครับ ไหลลึกแบบนี้มาดีครับ สวย คูณห้าครั้งนะครับแบบนี้นะเขาเรียกอาการคูณห้าครั้งนะครับ ใครไม่เคยเจอนะครับก็จะได้เห็นในไลฟ์สดนี้นะครับอาการคูณห้าครั้งเก็บมาจองเป็นไงนะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบมาก่อนครับ ขยับไปไม้ละร้อยไปต่อครับ สวยครับ อู้สวยครับ แบบนี้ก็ปิดคลิปไปเลยนะฮะแตกมาชุดนี้นะครับชุดเดียวนะฮะ คูณห้าครั้งอีกแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับมาดูรางวัลรวมกันครับผม รางวัลรวมนะครับสำหรับเกมนะครับ Mahjong Ways สองนะวันนี้ชนะมา สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับถือว่าเยอะมากนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเคาะทบไปเรื่อยๆนะครับ จนท้ายก็แตกมานะครับ หลายหมื่นนะครับ สองหมื่นกว่านะ ก็อย่าลืมนะสุดท้ายก็ฝากติดตามนะช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าด้วยนะครับ ลืมฝากนะเมื่อกี้นะ เพื่อจะไม่พลาดเกมมันๆจากเฮียเมานะครับ วันนี้เฮียต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ